วันนี้วันวาเลนไทน์เฮียมีขนมมาให้นะ เป็นวันแห่งความรัก อะไรกินไหม ได้
ทางเชฟซื้อแว่นมาให้ด้วยนะ ใส่แล้วสวยมากเลยเด็กดีมากเลย
เด็กดีรัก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 
โอ้ยเด็กดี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 สุขสันต์วันวาเลนไทน์
นี่รักกันเบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เป็นวันวาเลนไทน์รักกับปกตินะ ว้าว ว้าว
รักมากใช่ไหม รักมากใช่ไหม
รู้ว่ารัก
วันวาเลนไทน์เหรอ ได้เลย ขนมวาเลนไทน์สำหรับแก้เผ็ดวันนี้ คือวุ้นกะทิพริกสดสดสด เติมน้ำสะอาด ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะ คนละพักทิ้งไว้10นาที พริกสดเยอะๆ เยอะอีก เยอะอีก ฮ่าฮ่า เสร็จแน่ๆเจอพวกมนุษย์ ตำพริกให้ละเอียดละเอียดละเอียด นำมาตั้งไฟให้อุ่นๆ แล้วค่อยเติมกะทิลงไป ใส่น้ำตาลที่หวาน ใส่พริกที่ตำลงไป <laughs> เติมเฮบูบอยให้มีสีแดงนิดนึง แล้วคนให้เข้ากัน ชิมนิดสิ รสชาติหมาไม่แดกจริงๆ เทใส่แม่พิมพ์แล้วพักให้เย็น ครั้งนี้แหละแกเสร็จฉันแน่ๆ <laughs> ได้แล้วค่ะวุ้นแห่งความรักในวันวาเลนไทน์
โอ้วันหนึ่งทำให้เราเหรอขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากเลยกินแล้วนะ
กินเลยกินเลยกินเยอะๆนะ อร่อยใช่ไหม
วันเถอะ
Happy Valentine's Day ค่ะ